เอมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะคะที่จะบอกที่สหรัฐอเมริกานะคะ มีบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยก็เป็นบริษัทใหญ่เลย ชื่อว่าบริษัท GE นะ ในบริษัท GE เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเวลาที่เขาอ่ะจะเลือกผู้บริหารนะคะเขาว่าจะต้องให้ผู้บริหารเนี่ยมีความสามารถหนึ่งเรียกว่าความสามารถในการ tell a story ถ้าผู้บริหารสามารถ tell story ได้ เรียกว่ามี storytelling นะ ภายใน 5-10 นาทีอ่ะที่ทำให้ทีมทั้งทีมเนี่ยหัวเราะหรือร้องไห้ หรือ inspire แบบเรียกว่าไฟลุกท่วมตัวได้อะคนนั้นจะได้เลื่อนตำแหน่ง เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกนะว่าใน skill นี้นะคะ skill เรื่องของ Presentation Public Speaking เนี่ยมันเป็น skill ที่มันสำคัญมากอะ่ะ มันเป็น skill ที่จะทำให้เรารุ่งหรือจะทำให้เราร่วงได้เลย มันเป็น skill ที่จะทำให้เราเนี่ยเรียกว่าได้ขึ้นตำแหน่งได้รับการโปรโมทหรือจะหลุดออกจากตำแหน่งอะ่ะก็เป็นไปได้เลยนะ แล้วเรื่องของเรื่องนะคะ ในทักษะนี้เนี่ยหลาย ๆ ที่แม้กระทั่งในเมืองไทยนะคะ บริษัทมหาชนหลาย ๆ ที่เขาใช้ทักษะเนี่ยในการเลือกผู้บริหารหรือในการโปรโมทผู้บริหารนะคะ เพราะฉะนั้นทักษะของ Public Speaking หรือว่า Storytelling เนี่ยมันทำให้เรานั้น 1. เติบโตในหน้าที่การงานได้ 2 คือเรียกว่าได้โปรโมทด้วยนะคะ 3 คือหลาย ๆ คนที่ไม่ได้ทำงานบริษัทอะถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจ เรามีคุณสมบัตินะ เรามีความสามารถในการ tell story อะเราสามารถ inspire ลูกน้องเราได้ เราสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เขาเนี่ยให้เขาไฟลุกท่วมตัวได้ หรือว่าเราเนี่ยสามารถทำให้ลูกน้องของเรานะคะหลายคนลุกขึ้นมาฮึกเหิมหรือไปต่อได้ และที่สำคัญอ่ะเราก็สามารถสื่อสารกับลูกน้องเราได้ด้วยเช่นกัน